เขามีซุปให้โอ้โหพ่อทำไมมันหนาอย่างเงี้ย
โอ้โห
อุ้ยเขาทอดยังไงให้มันสุกได้อ่ะ
มันจะคมๆเนาะ
มีเกลือให้ด้วยแล้วมีมะนาวมีกระเบนใส่
น่ารักน่ารักกันเนี่ย
ง่ายร้านนี้เดี๋ยวเข้าไปที่ข้างในกัน
はい、
โอ้
はい、中入って。
โหร้านคนเยอะมากเลยเนาะ
よかったね、この部屋で。はい、
คนเยอะมากเลยอะ
ที่นี่ดีด้วย
โอ้อันนี้นะคะเป็นเอบีไฟนะคะกุ้งนะคะชุบเกล็ดขนมปังทอดเขาบอกว่าใช้กุ้งอันเนี้ยชนิดเนี้ยเรียกว่า อะไรนะ Black Tiger กุ้งเสือเหรอ
ไทยก็นำเข้าจากไทยหรือเปล่านะ ตัวโลกเนี่ย
โอ้
มีใครสิทุกที่เลย
เนี่ยค่ะเขาบอกว่ากัดแล้วเนื้อมันจะแบบเด้งๆแล้วเขาก็จะมีให้กินนี่
อืม
มีมะนาวเดี๋ยวเราก็ต้องบีบมะนาวใส่ มัสตาร์ดนะคะแล้วก็ทาทาซอสค่ะ กินเลยดีกว่าเนาะ
อืม
นี่ค่ะ โนอาลองกัดดูไหมลูก
ไม่
โนอาไม่กินค่ะอันเนี้ย
พวกกินอ่ะ
<laughs> โนอาอะไรที่น่ากินก็ไม่กินนะลูกหืม
อันนี้นะไม่ทีอ่ะก็เลยเป็นเล็กๆอ่ะแต่ว่าแน่นอ่ะที่อ่ะ
เอ้ ย กัดแล้วเขาบอกว่ากัดแล้วจะเนื้อแน่นๆ
อืม
เอาพ่อให้พ่อชิมก่อนก็ได้อะ
แต่น่ะ
อ่ะพ่อใส่มัสตาร์ดเองไหม ใส่มัสตาร์ดยังแม่ยังไม่ได้ใส่มัสตาร์ดนะ แล้วก็ ลองกัดดูสิ
อืม
โอ้โหเสียงกรอบเลยอ่ะ
นั่นอ่ะ
โนอามันความจริงมันอร่อยมากเลยนะทำไมหนูไม่กินอ่ะลูก
อร่อยให้มันให้มันอืมอร่อยอร่อยอืม
ลองกัดดูลูก ลองกัดดูสิลูกมันจะกรอบๆนะโนอาไม่กินกุ้งทอด <laughs> ตลกโนอา อือหือโอ้โหมันยังร้อนๆอยู่เลยเนี่ยอ่ะมีไอด้วยลูก โอ้โหมันกรอบ อือหือ คีบแล้วกัดอะง่ายดี อือหือ
ほら、ノア太郎、ほら。
อืม
あ、エビさんがついてなかった。
เอาก็ให้เห็นพอดีอ่ะดูเอาเอง
うーん。
อือหือ มันกรอบมากเลยเนาะ
うん。
อืมโนอาไม่กินเหรอ อือหือ
ノアちゃん食べないの？
โอ้
ไม่ตายบีอร่อย
อ่ะ อ่ะ
<laughs> ตอนเล็กไม่กินอ่ะ <laughs> ชอบมายองเนสอ่ะ
อืม อือหือ
โอ้โหขนาดชนบทแบบนี้นะ
อืม
ฝรั่งตัวใหญ่ๆมากินอ่ะ
เอาไกล
โอ้โนอาちゃんも食べてる、ほら。
อื
うわ
ม อร่อยแล้วเจอ่ะจิ้มเอา
さんが行く前
พ่อดูหน่อยพ่อ
โอ้โห
มาคีบกินเองเลยขนาดเด็กไม่ชอบกินกุ้งไง อร่อยเลยจี้ เขามีซุปให้โอ้โหพ่อทำไมมันหนาอย่างเงี้ย
โอ้โห
อุ้ยเขาทอดยังไงให้มันสุกได้อ่ะ
มันจะคมๆเนาะ
มีเกลือให้ด้วยแล้วมีมะนาวมีกระเบน
น่ารักน่ารักกันเนี่ย
โอ้โหมันกลมมา
แม่จะหอมแม่
ก ของแม่ยังไม่มาลูกอันนี้ของพ่อกับโนอาอะ
มาจะ 食べていいこれ、まーちゃんの。
ของแม่กินก่อน
パパにもちょっとくれる？
อืม
โอ้โห
จะเอาแค่ตากินเลย
いいじゃん、じゃあ食べてごらん。
โอ้โห
パパ食べよう。
เขาทอดได้ยังไงมันหนาขนาดนี้
ได้お野菜。
โอ้โหน่ากิน
ソース取って。
うん、いいよ。
นี่ไงซอส มีซอสโทกาสึนะคะแล้วก็อันนี้มีอะไรเนี่ยผงเกลือนะคะ
これ
มีโชยุแล้วก็มีพริกป่น โอ้พ่อแว่นบีบมะนาวไปแล้ว
いいかな、今度食べにな。
うん。ご飯食べたい。
で、ご飯じゃあ入れてあげる。
ข้าวใส่ถ้วยเล็กให้ลูกกันนะ โอ้โห
仕上げは、
คีบใส่ปากเลยสิผักอะลูก
食べるの
เอา
食べていいよ。
แล้วน้ำสลัด
うん
อันเนาะเขาไม่ต้องมีน้ำสลัดใช่ไหม
うん。
ดูความกรอบนะคะเดี๋ยวดูความ ลองจับมันชิ้นนี้อยากเห็นเนื้อข้างในจังเลย
そうかな。
แม่จ๋าหอมแม่ก็ กินของแม่สิแม่จ๋า
โอ้หนาๆแบบนี้เลยอ่ะโอ้โหเขาเก่งเนาะเขาทอด
เก่งมากนะ
หนาๆแบบนี้ให้สุกได้ต้องทอดสองครั้งอะแบบเนี้ย
อืม
อือหือ
うん、だから使ってる。
พอแวนเป็น
うん。
ของแม่รอของแม่เป็นสันในค่ะหมูใช้เป็นเนื้อหมูสันในจะนุ่ม ของพ่อนี่น่าจะเป็นสันนอก
うん。
ของพ่อเรียกว่าโรสสึใช่ไหม
うん、ほら。
ของแม่เป็นฮิเละฮิเละเป็นสันใน
食べてほら。
ชิ้นใหญ่ไปไหมลูกกัดได้ไหมอะลูก
カツカツよ。
กัดได้สิลูก
食べても美味しいから、ほら。
じゃあ小さくして。
ทำชิ้นเล็กให้ลูก ตะเกียบมันทำให้เล็กไม่ได้สิลูกมันไม่ใช่ช้อนนะลูกหนูต้องกัดเอานะ
ไม่ได้
หนูต้องกัดเอาลูก
美味しいよ、このお肉。これパパ試してみてくれじゃん。
หนูก็ใช้ตะเกียบคีบหมูแล้วก็กัดสิลูก
うん、なるほど。食べてほら。これなら食べられるでしょ。食べてごらん、ほら。
ลองกัดดูสิ อุ๊ยอุ๊ย <laughs> ร้อนเหรอลูก
食べてごらん、ほら。
เพิ่งเคยเห็นหมูทอดทงคัตสึที่มันหนาขนาดเนี้ย หนาจริงๆ กะหล่ำปีนี่เขาสไลด์มาแบบบางๆเลยนะสไลด์กะหล่ำปีแบบนี้เขามีเครื่องสไลด์แบบว่าเสียบปลั๊กเครื่องไฟฟ้าเลยนะถ้าเป็นร้านแบบเนี้ย
うん。
สไลด์ทีแบบทั้งหัวเลยอะค่ะ อ๋อแล้วตะแกรงทอดนี่เขามีที่รองด้วยนะมีที่รองเป็นตะแกรงแบบนี้ให้น้ำมันตกไปมันจะได้กรอบนานๆกินได้ไหมลูก
どうしよう、スープ飲んだか。
อันนี้เป็นอะไรสาหร่าย
うん。
รสชาติอันนั้นสาหร่ายจะแบบออกหวานๆสาหร่ายหวานๆแล้วก็มีผักดองนะคะแก้เลี่ยน
うん。
อือหือ พ่อด้วย
ほら。はい、グルワ君。
อ้าว
うん。うん、泡が。
จิ้มเกลือก็อร่อยใช่ไหม
うん。
อือหือร้านใหญ่เนาะคนแบบเยอะ
うん。まあ、そんなことは見るかからに。
โอ้ขนาดชนบทนะนี่ร้านใหญ่มากเลยนะคะแล้วก็
うん。
รอนานอะ น่าจะเกือบ2 ชั่วโมงเนาะตั้งแต่รอคิวแล้วรออาหารด้วยอะ
うん。だ
นานมากเลย
ข้าวยากกว่านาทีเนี่ยข้าวสวยนะ
อืมร้านขนาดหายากนะคนยังเยอะอะ <laughs> นี่มาแล้วค่ะของแม่นะมันก็จะเป็นเนื้อหมูคนละส่วนกันนะคะ
うん。
อุ้ยน่ากินอ่ะ โอ้ โอ้
パパカットしてあげるから。
นี่ค่ะเดี๋ยวบีบมะนาว บีบน้ำมะนาวไปเพราะแว่นบอกว่าโรยเกลือก็อร่อยค่ะนั้นเดี๋ยวแม่แหม่มจะโรยเกลือ
これでほら、チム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 。うん。食べてごらん、ほら。
โรยเกลือแบบนี้ โอ้ แล้วก็ชิม
もう、これ食べてごらんと、ほら。お塩ちょっとつけて食べてごらん、ほら。
พ่อขอมีดมาแล้วลูกพ่อตัดให้แล้วน่ะ
食べてごらん、ほら。美味しいでしょ、この食べ方。
อือหื อ
美味しいでしょ。食べてごらん、よく。美味しい。
ทำไมอ่ะ ร้อนเหรอ
嫌いなの？
จิ้มเกลือมันก็รสชาติเค็มไงลูก
これ、じゃあほら、これかけてかけてごらん、ほら。かけてあげて、いくよ。
แล้วหนูเอาซอสก็ได้ลูก อืม อ๋อน่ะชอบกินกะหล่ำเหรอลูก เดี๋ยวนี้กินผักเก่งจังเลย แม่ให้นะ
น่าจะ食べてこのほら。美味しい？
นี่โอ้โหเขาชิ้นใหญ่จริงๆเนาะ
うん。
เขาอ้าปากกว้างมากเลยอะ
พออิ่มเร็วนะ
ถ้ามากินกับหนุ่มไม่ได้นะ
อืม
เป็นแฟนกันจีบกันใหม่ๆอ่ะ
ดูสิกินขนาดนี้อ่ะ
ใครจะอ้าปากกว้างขนาดนี้ แต่
แม่จ๋า
อะ
หนูไม่ได้ชอบคนนี้แต่ว่า คิดว่าแม่ให้ผมไป
はい、すいません。はい。はい。あれ、あ、2個、2個来ちゃいました。1個で。
เอาเถอะ
はい。
ไม่เป็นไร
あ、いいですよ。はいはい。
大丈夫です。
じゃあ飲んじゃって、はい。はいはい、いいよ。じゃあ、いいですよ。はい。じゃあ、なあちゃん飲んでりゃいいんじゃない？
อืม
น่ะ
น่ามันไม่ไป
อืม กินอันนี้อยากกินโซดา
おいしい？
ตกใจป้า นี่ค่ะ อิ่มกันว้าพอแว่นผอมได้2 วัน <laughs> กินหมูแล้ว
กินได้
อ่ะ
อ้วน
เอากระเป๋าแม่ไปจ่ายตังค์
อ่ะเดี๋ยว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 อันตรายเข้าใจเป๊ะๆอ่ะ
เอาไม่ใช้เงินสดเหรอ
อ๋อไม่ใช่นั่นสุด
อ๋อใช้การ์ดนะคะเอาของพ่อก็ได้พ่อแว่นเขาไม่พกเงินสดค่ะ พกแต่การ์ดส่วนแม่พกแต่เงินสด
ทำไม
ร้านนี้จ่ายการ์ดได้นะก็จ่ายการ์ด โอเค
ที่นี่มีคาเฟ่หรือเปล่านะ
ฮะ
คาเฟ่บริการ
ทำไม
จริงเหรอเออเหมือนเคยจะมีกาแฟเนาะ
อืม
ไม่มีมั้ง
เรียกค่าของช่าง